The Truth เจาะลึกจริง
สุขใจกินเจค่ะ โปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลกินเจปีนี้ ขอนำเสนอสินค้าชุมชนเจจากสถาบันทิศทางไทย สองห่อรับส่วนลดไปเลย ยี่สิบ บาท เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ มาติดตามข่าวด่วนกันค่ะคุณผู้ชม จากเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาทางด้านของนางสาวเบนจาอปัน สมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาจากคดีความฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน กรณีการชุมนุมวันที่ สาม กันยายน บริเวณแยกราชประสงค์ ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบพบว่านางสาวเบนจาอปัน ถูกเจ้าหน้าที่ออกหมายจับ โดยเป็นหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ ลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข้อหาหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ร่วมกันจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคล ที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ห้า คน ในเขตพื้นที่ที่มีการประกาศ หรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในพื้นที่ที่มีการ หรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จากการชุมนุมคาร์ม็อบ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยนางสาวเบนจาค่ะก็ได้อ่านประกาศแถลงการ ห้า ข้อเรียกร้อง ที่หน้าบริษัทซิโนไทย เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อได้แสดงหมายจับ แต่ว่านางสาวเบนจาค่ะได้ทำการขัดขืน เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงสองคน ต้องนำตัวขึ้นรถเพื่อนำตัวไปยังสน.ทองหล่อดำเนินคดี ล่าสุดค่ะก็ได้มีรายงานว่าศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่อนุญาตให้ประกันนางสาวเบนจาอปันในคดีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ชี้เหตุผลเพราะว่าเคยถูกฟ้องในคดีเดียวกันมาก่อน และมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวนางสาวเบนจาไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางเรือนจำคลองเปรมค่ะ เปิดคลิปเบนจาค่ะ โชว์พฤติกรรมป่วน เปิดคำสั่งศาลชี้ชัดพฤติการทำผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซ้ำ จากที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะ โดยพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ ได้ยื่นคำร้องฝากขังครั้งที่หนึ่ง นางสาวเบนจาอปัน อายุ ยี่สิบสอง ปี แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ผู้ต้องหาคดีความผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และความผิดอื่นเกี่ยวกับการชุมนุมนั้น ทั้งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนได้ระบุพฤติการความผิดสรุปว่าเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ต้องหากับพวกกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้จัดกิจกรรมที่มีการปราศัยหน้าอาคารซิโนไทยทาวเวอร์แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนาโจมตีการทำงานของรัฐบาลและดูหมิ่นสถาบันพนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และประกาศเกี่ยวกับการห้ามชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ที่มีการหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ขณะที่ผู้ต้องหาค่ะก็ให้การปฏิเสธพนักงานสอบสวนจึงขอฝากขังผู้ต้องหาเป็นเวลา สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องรอสอบพยานเพิ่มเติมและการตรวจสอบประวัติทะเบียนอาชญากร อย่างไรก็ตามค่ะท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัวศาลพิจารณาคำร้องและเหตุจำเป็นแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ต่อมาญาติผู้ต้องหาได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาแล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงประกอบกับพฤติการได้ก่อเหตุเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงที่ทางผู้ต้องหาเคยถูกฟ้องที่ศาลนี้ไว้ทั้งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวในชั้นนี้จึงเห็นควรไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้องทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะรับตัวนางสาวเบนจาผู้ต้องหาไปควบคุมไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง กระนั้นค่ะเมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก็ถูกกลุ่มคนที่สนับสนุนนางสาวเบนจาได้ออกมาตอบโต้โจมตีที่ศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งยังบิดเบือนว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นไม่ใช่ความผิดร้ายแรงดังนั้นเองค่ะที่ทางทีมข่าว The Truth จึงอยากพาไปให้เห็นถึงข้อเท็จจริงบางส่วนที่เกิดขึ้นจนเกิดเป็นคดีความค่ะ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมากรณีมวลชนนำโดยนางสาวเบนจาอปันสมาชิกกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและเป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรหรือม็อบสามนิ้วก่อความวุ่นวายบริเวณหน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาภายหลังศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จัดนอกนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนายพริชชิวรักษ์นายชูเกียรติแสงวงศ์และนายปริญญาชีวินกุลปฐมหรือพอร์ตวงไฟเย็นค่ะ ต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่สน.พหลโยธินกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนำโดยนายนพคุณทองถิ่นเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับนางสาวเบนจาอปันกรณีการจัดการชุมนุมที่ศาลอาญาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ในความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรบควบคุมโรค พรกฉุกเฉิน พรบเครื่องเสียง โดยยื่นหนังสือพร้อมพยานหลักฐานต่อพนักงานสอบสวน ผิดเงื่อนไขในการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ เนื่องจากนางสาวเบนจาอาปันเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ทางสปปส ได้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ และแจ้งความไว้ที่สน.ปทุมวัน ซึ่งทางพันตำรวจโทจรินสิทธิ์จงอิทธิ รองผู้กำกับสอบสวนสน.ปทุมวัน ได้แจ้งสี่ข้อหาต่อนางสาวเบนจา โดยสี่ข้อหาค่ะก็ได้แก่ข้อแรก ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ข้อสองค่ะ ฝ่าฝืนข้อกำหนดพรกฉุกเฉิน ข้อสาม ฝ่าฝืนข้อกำหนดพรบโรคติดต่อ และข้อสี่ ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต และหลังจากนางสาวเบนจามารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ปทุมวันแล้ว ก็ได้รับการปล่อยตัวในชั้นสอบสวน โดยล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านของเจ๊จุกคลองสามได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอลงใน ทวิตเตอร์ เปิดเผยถึงพฤติการของนางสาวเบนจา ที่ทำให้สังคมไทยได้เห็นข้อเท็จจริง ของพฤติกรรมที่ไม่สมควรและเหมาะสมอย่างยิ่ง คลิปนี้เป็นอีกวีรกรรมสุดปังของเบนจา พากันไปชุมนุมกดดันศาลให้ปล่อยเพนกวิน ม็อบ ยี่สิบเก้า เมษา พฤติกรรมสุดกลาง ด่าศาลไม่สนใจกฎหมาย แบบนี้หรือแสดงออกทางความคิด วันนี้ก็น่าสงสารน้อง ถึงคิวตัวเองโดนบ้าง กลับไม่มีใครสนใจ โผล่กันไปไม่กี่คน ในพวกสามกีบบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไง
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ